แผ่นแป้งเกี๊ยวห่อไส้ไก่ผัดเครื่องเทศที่อร่อยได้ทั้งแบบนึ่งและทอด หน้าตาคล้ายเกี๊ยวซ่า แต่นี่คือโมโม่ของว่างสไตล์ทิเบต ที่เป็นอาหารจานโปรดของครอบครัวแอนนี่การดี ชาวไทยเชื้อสายอินเดีย ที่แม้จะเกิดและเติบโตในไทย แต่ทั้งแอนนี่และลูกของเธอต่างเรียนจบจากมหาวิทยาลัยในเมืองมูซูรีประเทศอินเดีย หรือที่นักท่องเที่ยวเรียกว่าชุมชนมินิทิเบต เมืองที่สามารถพบโมโม่ได้ทุกซอกซอยทำให้โมโม่กลายเป็นสตรีทฟู้ดที่ทุกคนในครอบครัวแอนนี่กินเป็นประจำตั้งแต่สมัยเรียน และถึงแม้ทุกวันนี้ทุกคนในบ้านจะไม่ได้กลับไปเมืองมูซูรี แต่แอนนี่ก็ยังทำโมโม่ให้ทุกคนกินเป็นประจำ
ตั้งแต่เด็กๆโมโม่จะเป็นของที่แบบcomfort food ของที่กินแล้ว happy ค่ะ เช่นนั้นเวลาพูดถึงโมโม่ปั๊บจะมี happy memory ของ childhood เข้ามาค่ะ ก็เลยทำโมโม่ลูกๆแอนนี่ก็เรียนอินเดียมาแอนนี่กับแฟนก็เรียนมา ก็เลยเหมือนว่าโมโม่เป็นของที่แบบ one of the food ที่เราทำที่บ้านประจำเลยค่ะ แล้วเพื่อนบ้านก็แบบเวลาเดินกันในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ก็แบบทำไมไม่ทำขายอ่ะก็แอนนี่ก็แบบให้ขายอ่ะใครจะซื้อกับเราอะไรอย่างเงี้ยเนอะแบบเราไม่เคยขายของกินเลย เขาบอกเขาจะซื้อ เริ่มจากตรงนั้นค่ะ ภายใน 10 นาทีที่เราคุยกันแล้วก็ตัดสินใจว่าจะทำ
ไม่เพียงเป็นเมนูโปรดของทุกคนในบ้าน โมโม่ยังเป็นอาหารที่สร้างรายได้เสริมให้แอนนี่ในช่วงที่คลาสสอนภาษาอังกฤษของเธอต้องงด เพราะการระบาดของไวรัสโควิด-19 ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่แทบไม่ต่างจากครอบครัวชาวไทยเชื้อสายอินเดียคนอื่นๆที่ต้องเผชิญตลอด1ปีที่ผ่านมา หลายบ้านจึงหันมาเริ่มทำธุรกิจขายอาหารเล็กๆ ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดไทยอินเดีย
ร้านอาหารส่วนใหญ่ในตลาดไทยอินเดียเป็นร้านเล็กๆที่ทำกันในครัวเรือนค่ะทำให้เมนูที่เอามาขายส่วนใหญ่จะเป็นเมนูง่ายๆ หรือเป็นเมนูยอดฮิตในหมู่คนอินเดียอยู่แล้ว อย่างเช่นอันนี้นะคะ คือปานิปุริ ซึ่งนอกจากจะฮิตในหมู่คนอินเดียแล้วนะคะ ตอนนี้ยังฮิตในหมู่นักรีวิวชาวไทยด้วยค่ะ
เพราะบางคนเขาเสียหาย ตกงาน ลดเงินเดือนและเขาจะทำยังไงอ่ะ เขาก็ถือว่าแทนที่จะนั่งเครียดกับมันอ่ะเราเอาวิชาที่เรามีมาทำ บางคนคุณแม่ทำให้แต่ลูกขายให้ สังเกตไหมความผูกพันแน่นขึ้นอย่างถ้าคุณเห็นที่นี่จะมีอาหารจากทุกรัฐของอินเดีย ใครก็ทั้งมาเปิดก็แต่ละคนมาจากแต่ละภาคส่วนแต่เขาได้สื่อสารกับ คนอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเขาก็อยู่เมืองไทยเราก็อยู่เมืองไทยแต่เราก็ไม่เคยเจอกันเพราะไปคนละวัดอาชีพคนละอาชีพ มันก็ไม่มีงานอะไรที่จะทำให้เขามาโคกัน
มากกว่าการเป็นพื้นที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวคนไทยเชื้อสายอินเดีย ตลาดเล็กๆ แห่งนี้ยังช่วยให้ชุมชนคนอินเดียในไทยที่เคยต่างคนต่างอยู่แบบกระจัดกระจายได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น และทำให้คนทั่วไปได้เรียนรู้วัฒนธรรมจากแดนภารตะ โดยมีอาหารอินเดียจากแต่ละบ้านช่วยเป็นสื่อกลาง ณัฐธิดาสุขศรี ThaiPBS รายงาน